สวัสดีครับพบกับครูกันตพัฒน์นะครับใน Aksorn Onlearn นะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพกันครับเด็กๆครับหลายๆคนคงจะรู้จักกันในหลายๆอาชีพใช่ไหมครับอาชีพครูก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับวันนี้นะครับอาชีพนะครับเราถูกแบ่งเป็นสองอย่างฮะสถานการณ์อาชีพในปัจจุบันนะครับเราแบ่งเป็นอาชีพแรกครับ เป็นประเภทของ แรงงานนะครับที่มีฝีมือหรือ skill labor นะครับส่วนที่สองนะครับก็คือแรงงานไร้ฝีมือหรือ unskilled labor นะครับถามว่าเราทำไมถึงเราเราถึงเรียกแบบนี้นะครับอันดับแรกครับ แรงงานมีฝีมือหมายถึงอะไรนะครับแรงงานที่จะต้องใช้ฝีมือหรือทักษะเฉพาะอะไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอใช่ไหมครับพยาบาล วิศวกร ครูนะครับทั้งหมดนี้เป็น skill ที่อาจจะต้องมีแบบทักษะพิเศษ หรือแบบมีฝีมือเฉพาะทางนะครับส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือฝีมือที่อ่าเป็นงานที่แบบไร้ฝีมือหรือไม่ต้องแบบใช้ฝีมือหรือความรู้ทักษะมากนะครับอาจจะเป็นอะไรบ้างครับ ก่อสร้างใช่ไหมครับแรงงานต่างๆนะครับทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่ว่าเขาไร้ฝีมือหรือไร้ทักษะนะครับแต่เป็นประเภทประเภทหนึ่งนะครับทีนี้ครับ ในการที่เราจะเตรียมตัวเข้าสู่อาชีพนะครับอันดับแรกเลยครับเราต้องเตรียมตัวตั้งแต่ตอนไหนครับ ตั้งแต่ตอนกำลังเรียนอยู่เลยนะครับว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะเป็นอาชีพนี้เนี่ยเราจะต้องเรียนอะไรเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเราต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับรู้จักตัวเองว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่าเราอยากจะเป็นหมอเราอยากจะเป็นครูเนี่ยเราต้องเรียนสายไหนนะครับขั้นแรกคือการเตรียมตัวระหว่างเรียนขั้นที่สองครับเตรียมตัวหลังจากจบเรานะครับหลังจากจบเนี่ยเราเนี่ยต้องทำยังไงนะครับเราจะต้องเรียนอะไรนะครับต้องทำยังไงต่อไปนะครับต้องศึกษาต่อเพิ่มเติมไหมหรือวิธีการสมัครงานเนี่ยเราจะสมัครงานได้ยังไงบ้างนะครับส่วนสุดท้ายครับ ก็คือการเตรียมตัวไปสมัครงานนะครับเรามีวิธีการสมัครเยอะแยะมากมายเลยนะครับ อะไรบ้างที่นักเรียนรู้จักกัน อ่านะครับก็คืออาจจะสมัครผ่านทางเว็บไซต์ใช่ไหมครับเว็บไซต์หางานนะครับซึ่งเว็บไซต์เนี่ยก็มีเว็บไซต์ที่รวบรวมต่างๆมากมายอาจจะเข้าแบบ search ไปใน Google นะครับแล้วก็ค้นหานะครับว่าเฮ้ย อยากจะสมัครงานนี้เนี่ยมันมีที่ไหนบ้างนะครับก็จะมีเว็บไซต์ที่รวบรวมงานต่างๆมากมายนะครับหรืออาจจะเข้าเว็บไซต์ของหน่วยงานโดยตรงนะครับว่า ถ้าเราเนี่ยอยากจะเป็นตำรวจนะครับเราอาจจะต้องเข้าเว็บไซต์ของกรมตำรวจใช่ไหมครับหรือ walk in เข้าไปที่กรมตำรวจเลยนะครับอาจจะมีแบบ มีการสมัครมีการอะไรอย่างเงี้ยนะครับสุดท้ายครับก็คือสื่อสิ่งพิมพ์นะครับสิ่งนี้นะครับอาจจะไม่ได้ค่อยได้รับความนิยมในสมัยนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแบบยุคแห่งดิจิทัลใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารทางออนไลน์เนี่ยก็จะสะดวกและรวดเร็วกว่านะครับแต่ถามว่ายังมีไหมก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกันครับทีนี้ฮะเด็กๆครับนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับถ้าสมมติว่าเราจะต้องแบบเตรียมตัวไปสมัครงานเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างนะครับอันดับแรกครับ วิเคราะห์ตัวเองก่อนครับ นะครับว่างานที่เราจะสมัครเนี่ยเหมาะกับตัวเราหรือเปล่านะครับเรามีลักษณะยังไงนะครับถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบเป็น introvert นะครับหรือแบบชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับอาจจะต้องแบบหางานที่มาใช่กับเราอาจจะแบบเป็นงานที่เราสามารถทำคนเดียวได้ไม่ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับใครมากนักหรือถ้าสมมติว่าเราชอบแบบ ออกสังคมนะครับชอบแบบพูดคุยอาจจะแบบทำงานเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเราต้องรู้จักตัวเองก่อนนะครับเริ่มจากการวิเคราะห์ตัวเองต่อไปครับหลังจากเราวิเคราะห์ตัวเองเสร็จแล้วนะครับให้วิเคราะห์งานครับวิเคราะห์อาชีพว่าอาชีพนั้นเนี่ยมีลักษณะยังไงนะครับถ้าสมมติว่าเชฟเนี่ยจะต้องแบบ อ่ะมีความว่องไวอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นคนที่สะอาดรอบคอบใช่ไหมครับ สุดท้ายฮะ วิเคราะห์หน่วยงานนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะทำงานในบริษัทนะครับเกี่ยวกับ การออกแบบใช่ไหมครับบริษัทเกี่ยวกับการออกแบบเนี่ยก็มีหลายบริษัทมากมายใช่ไหมครับเราดูอะไรบ้างดูว่าบริษัทนั้นเนี่ยมีทางนะครับให้เราสามารถเติบโตไปได้ไหมนะครับหรือมีสิ่งที่เหมาะสมกับเราหรือเปล่าวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไงนะครับทั้งหมดนี้คือสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนที่เราจะสมัครงานนะครับ อย่างเช่นนายประกรณ์นะครับนายประกรณ์เนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนละเอียดรอบคอบนะครับคิดอย่างเป็นระบบนะครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับมีความรู้เกี่ยวกับงานช่าง อุทิศเวลาให้กับการทำงานอย่างเต็มที่นะครับมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับชอบทำงานเป็นทีมนะครับแล้วก็ มีลักษณะนิสัยที่แบบเป็นกันเองนะครับเด็กๆคิดว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นลักษณะของอาชีพไหนดีครับ คนหรือนายประกรณ์เนี่ยเหมาะกับการทำอาชีพอะไรครับวิศวกรนะครับทีนี้ครับเด็กๆคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับสมัครงานเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันทีละข้อเลยนะครับว่าเราเนี่ยมีหรือเปล่าแล้วก็พร้อมหรือยังนะครับอันดับแรกครับ คุณวุฒิหรือวุฒิการศึกษาตรงกับหน่วยงานที่ต้องการไหมนะครับเราเรียนอะไรมานะครับและเราจะทำงานอะไรตรงกันหรือเปล่าหรือบริษัทนั้นๆเนี่ยรับหรือเปล่านะครับต่อไปฮะมีความเชี่ยวชาญรอบรู้เฉพาะด้านในสิ่งที่ทำเป็นอย่างดีนะครับ มีทักษะในการบริหารงานนะครับ ข้อมูลการจัดการอย่างเป็นระบบนะครับ เรียนรู้เร็วนะครับมีความคิดสร้างสรรค์นะครับต่อยอดจินตนาการได้ดีซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญไม่ว่าจะอยู่สายงานไหนก็จำเป็นนะครับ วิเคราะห์สถานการณ์และแก้ไขปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ มีความรอบคอบกระตือรือร้นนะครับแล้วก็รับผิดชอบ รู้จักปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆนะครับแล้วก็ พร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ มีไหวพริบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะครับ อดทนรับแรงกดดันได้ดีนะครับแล้วก็ประพฤติตนตามกาลเทศะนะครับกาลเทศะคืออะไรฮะกาลเทศะก็คือการและเวลาใช่ไหมครับถูกสถานที่แล้วก็ถูกเวลาที่เหมาะสมที่ควรนะครับ มีความสามารถในการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญเลยเพราะว่าอะไรครับทุกวันนี้ทุกคนทุกสายงานเนี่ยมีการใช้คอมพิวเตอร์กันหมดแล้วนะครับ มีความสามารถในการสื่อสารกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยเราทำคนเดียวไหมฮะ เราอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง มีการพูดคุยนะครับถ้าเรามีทักษะในการสื่อสารที่ดีเนี่ยก็จะเป็นแต้มต่อให้เราได้ครับ มีความรู้ทางภาษาต่างประเทศอย่างหลากหลายนะครับโอ้นี่เป็นการสร้างโอกาสสำคัญในการทำงานเลยฮะ ต่อไปครับ ตรงต่อเวลามีความซื่อสัตย์และมีวินัยในการทำงาน อันนี้เป็นวินัยและเป็นสิ่งที่การทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแขนงไหนเนี่ยจะต้องมีนะครับสุดท้ายครับ มีบุคลิกภาพที่ดีนะครับ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับ แล้วก็ทำงานเป็นทีมได้อย่างราบรื่นนะครับ นี่คือคุณสมบัติที่จำเป็นในการสมัครงาน ทีนี้นะครับ เรามาดูทักษะที่จำเป็นนะครับในการประกอบอาชีพกัน อันดับแรกครับ ทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะกระบวนการทำงานคืออะไรครับ การพัฒนาตนเองนะครับ การทำงานนะครับ ไม่ว่าจะทำงานคนเดียวนะครับ หรือทำงานเป็นทีมนะครับ เราจะต้องมีทักษะที่จะพัฒนาตัวเอง หรือพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ ทักษะที่สองครับ ทักษะกระบวนการแก้ไขปัญหา ทุกคนคงจะรู้ใช่ไหมครับเด็กๆว่าตลอดระยะเวลาที่เราทำงานเนี่ยอาจจะมีแบบปัญหาต่างๆ เข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับ การที่เรารู้จักการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็เป็นทักษะหนึ่งที่สำคัญนะครับ ต่อไปฮะทักษะในการแสวงหาความรู้นะครับ คนที่เก่งนะครับไม่ใช่คนที่แบบ เออมีความพร้อมทุกอย่าง แต่เป็นคนที่ไม่ไม่หยุดที่จะพัฒนาหรือแสวงหาความรู้นะครับ ทักษะต่อไปครับทักษะในการทำงานร่วมกันนะครับหรือทีมเวิร์กนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้ทำงานคนเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นกลุ่มนะครับก็ต้องมีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับในทีมเนี่ยอาจจะมีคนที่เป็นผู้นำหนึ่งคนนะครับคนอื่นก็ต้องเป็นผู้ตามที่ดีนะครับสุดท้ายครับทักษะในการจัดการนะครับการบริหารเวลานะครับการวางแผนนะครับแม้กระทั่งการรับผิดชอบงานของตัวเองนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพครับ ก่อนที่จะเริ่มอาชีพเนี่ยเห็นไหมมันมีขั้นตอนมีกระบวนการมีวิธีการต่างๆ มากมายนะครับเด็กๆจะต้องรู้ก่อนว่าถ้าสมมติว่าเราจะทำอาชีพอะไรเนี่ยเราเหมาะกับอะไรนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนรู้กันหรือยังครับว่านักเรียนเหมาะกับอาชีพอะไร หรืออยากจะประกอบอาชีพอะไร เมื่อหาตัวเองเจอแล้วนะครับเด็กๆก็เต็มที่กับมันได้เลยครับและทำมันให้เต็มที่ที่สุดครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education